ข่าวด่วนครับทุกคน ขนลุกครับ หลวงปู่มาจากจังหวัดสุรินทร์พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ครับ ล่าสุดวันนี้ครับทุกคนหลวงปู่เนี่ยเดินทางมาหาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งท่านเนี่ยได้เดินทางนะครับมาจากจังหวัดสุรินทร์เลยก็ว่าได้ครับ อยากมาเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนแล้วก็ท่านเนี่ยได้พูดเอาไว้นะครับบอกว่าสั้นๆ แต่ได้ใจความจริงๆครับ หลวงปู่บอกว่าเวลาอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่บนเวทีนะครับอีหลาสง่างามมากๆ เหมือนดั่งนางพญาครับ นี่คือคำพูดจากหลวงพ่อนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับทุกคน ถ้าพวกเรานะครับลองนึกตามครับทุกคนทุกวันนี้เนี่ย คนใช่ไหมครับที่จะต้องเดินเข้าวัด คนใช่ไหมครับที่ต้องเดินทางไปหาพระอาจารย์หรือว่าเกจิหรือว่าหลวงพ่อ แต่เนี่ยนะครับทุกคนพระอาจารย์เนี่ยอยากมาเยี่ยมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากๆนะครับ อีกกี่ร้อยปีอย่างที่พี่ข่าวกระแสบอกว่าจะมีศิลปินแบบนี้ครับทุกคนมันมันเป็นปรากฏการณ์จริงๆที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคก่อนหรือว่าเป็นยุคนี้ หรือว่ายุคที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยเห็นที่หลวงพ่อหรือว่าพระอาจารย์เนี่ยจะเดินทางไปหาศิลปินถึงบ้าน อาจจะมีในอดีตมานานๆแล้วครับ แต่ว่าในยุค สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราไม่ค่อยเห็นครับทุกคน มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับทุกคน บางพระอาจารย์บางท่านนะครับ ก็เหมือนกับว่านำนำเงินมาให้อุ๋งอิ๋งเป็นมาลัยน้ำใจแบบนี้ครับทุกคนนะ จากปกติแล้วอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องทำบุญอยู่แล้ว ต้องบอกแบบนี้น้องทำบุญเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นอะไรที่แปลกแปลกมากนะครับทุกคนนะที่หลวงพ่อหรือว่าพระอาจารย์ต่างๆนะครับ จะมอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องนะครับ ทุกคนเป็นเรื่องราวดีๆ แล้วก็อุ้มอิ่มเชื่อว่า โอ้โห อีกกี่ร้อยปีครับ จะมีศิลปินแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ขนลุกนะที่พระอาจารย์เนี่ยได้เดินทางมาหาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ พี่กิติยาครับทุกคนเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้เผยความรู้สึกนะครับ ขออนุญาตนะครับ พี่เขาเนี่ยบอกว่าเท่าที่เห็นนักร้องคนดังๆหลายคน ก็มีแฟนคลับแวะเวียนไปหาบ้าง แต่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเรียกได้ว่านะครับมีแต่คนหลั่งไหลไปหานะครับ แล้วก็เอาของฝากไปให้ ให้ทิปให้มาลัยถึงบ้าน ทั้งพระสงฆ์ทั้งข้าราชการตำแหน่งใหญ่ๆ ทั้ง เอฟ ซี รุ่น เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ มีแต่คนเอาเงินมาให้นาง ออกหน้าเวทีนะครับ ก็โอ้โหร้องเนี่ยแทบจะไม่ได้ยืนเลย นั่งเก็บเงินก็คือเต็มกระเป๋าแล้วป้าดนางมีมนต์ในตัวของนาง คือความน่ารักความอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนดังเป็นเด็กบ้านๆ นางก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ มีคนรักย่อมมีคนเกลียดนะครับ ทั้งที่มีคนว่าร้ายให้กับน้อง น้องก็ไม่เคยตอบโต้อะไรนะครับ น้องไม่ใช่คนเสียงดี ไม่ใช่คนหน้าตาดี แต่น้องน่ารักแบบธรรมชาติ บ้านๆที่พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นฮักเพิ่นหอมเพราะความใสซื่อของนางนะครับ โอ้โหทุกคนขนลุกเนาะนี่คือความรู้สึกนะครับที่แฟนคลับน้องได้เขียนเอาไว้ในขณะที่วันนี้นะครับ หลวงปู่ นะครับได้มีการเดินทางมาหาน้องถึงบ้านนะครับก็ เป็นอะไรที่ โอ้โหอบอุ่นใจนะครับทุกคนอบอุ่นใจแล้วก็วันนี้อุ๋งอิ๋งมีไลฟ์นะครับกับพี่นุ่นดำดงด้วยแล้วก็ มีไลฟ์กลุ่มปิดด้วยนะครับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเนาะตอนนี้สามารถเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนวันนี้แล้วนะครับ วันที่ทุกคนรอคอย นะครับเนาะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยอ่าลิเกประทะหมอลำครั้งแรกนะครับซึ่งตอนนี้คือ แฟนคลับ นะครับซึ่งตอนนี้คือแฟนคลับของน้องนุ่นดำดงเนี่ย แห่กดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆนะ นะครับแฟนคลับอ่าของ ของน้องนุ่นดำดงกดไลค์กดแชร์เยอะมากๆแล้วก็ตอนนี้เราไปดูกัน เราเข้าไปดูกันว่าแฟนคลับของน้องนุ่นดำดงเนี่ยจะ พูดอะไรกับอุ๋งอิ๋งบ้างเออในไลฟ์กลุ่มปิดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครไม่เข้านะครับก็เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็รีบเข้าไปนะ นะครับทุกคน นะครับอย่างที่อุ้มอิ่มบอกตลอด นะครับอย่างที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยบอกตลอดนะก็คือ อ่า ไม่มี ยังไม่มีแบบในยุคนี้ที่แบบพระอาจารย์จะไปหาเดินทางไปหาอุ๋งอิ๋งอ่ะ แล้วทุกคนแล้วก็อย่างทุกคนบอกว่าอ่าอย่างลูกศิษย์อาจารย์อย่างลูกศิษย์เกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงปู่สุขยโสธโรนะครับก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันขึ้นบ้านใหม่ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังอยากมานะครับทุกคนเออ นะครับก็โอ้โหถ้าท่านมาก็คือเชื่อว่านะ คนแน่นนะแน่นอนขอพรแน่นอนครับทุกคนเนาะมาบ้านซูเปอร์สตาร์อย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน ดีใจด้วยแล้วก็ ปลื้มใจนะครับยิ่งเราพูดเนี่ยเรายิ่งปลื้มใจนะครับทุกคนนะ นะครับ อ่ะวันนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อ่าเดินทางเนาะไปไลฟ์กลุ่มปิดกับพี่นุ่นดำดงซึ่งก่อนที่เราเนี่ยจะได้ดูเขาเรียกว่าอะไรจะได้ดูน้องแสดงบนเวทีวันนี้ เรายังจะได้ดูความน่ารักรักนะครับผ่านไลฟ์กลุ่มปิดของแม่เอ่อของในช่องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเดินทางไปที่งาน เนาะทุกคน นะครับ ปังมากนะครับอุ๋งอิ๋งปังมากจริงๆเนาะทุกคนตอนนี้อ่าตอตอของน้องเนี่ยก็เกือบจะทะลุ ห้าแสนแล้วนะ ต่อต่อของน้องเนี่ยก็เกือบจะทะลุห้าแสนแล้วนะทุกคนเนาะใครที่ อ่ายังไม่ได้นะครับกด ติดตามเนาะไปกดติดตามได้เลยแล้วก็ใครที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ติดตามน้องอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็อย่าลืมไป ซี เอฟ กันกับ กูต้า Next นะครับสำหรับคนที่ อาจจะไม่ทัน ในวันนั้นนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ทันในวันนั้นเด้อ นะครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ ลูกสาวนะวันนี้ก็ขอให้ทำงานแบบอย่างเต็มที่ก็แล้วกันนะครับ ขอให้ปังๆเด้อขอให้ปังๆนะครับอืม นะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็อีกไม่กี่นาทีนะครับเพลงน้ำตานายหัวจะปล่อยแล้วมิมเดี๋ยวมิมจะมาไลฟ์แล้วก็ฝากกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเนาะให้มาดูอุ้มอิมด้วยเข้าไปให้กำลังใจอุ้มอิมด้วยที่ช่องมรดกอีสานเดี๋ยวจะมาไลฟ์แล้วก็แปะลิงก์ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าเขาแปะลิงก์กันยังไงเผื่อทุกคนจะได้แบบว่าคลิกเข้าไปดูเข้าไปเชียร์อุ้มอิมหน่อยนะครับเผื่อจะมีงานมาอีกนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับสำหรับน้ำตานายหัวนะครับก็เดี๋ยวจะท่องคาถาอุ๋งอิงกลางไลฟ์อุ๋งอิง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 ให้ทุกคนเข้าไปดูอุ้มอิมเยอะๆเนาะเขาจะได้ติดต่ออุ้มอิมไปเล่น เอ็ม วี อีกนะครับอาจจะเป็นของพี่ของแกรมมี่นะครับอาจจะเป็นของหลายๆที่นะครับก็ขอบคุณมากมายจริงๆนะ อ่ะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ